ออกอีกเนาะของมันเดือดร้อนจากพวกเขา โอ้ยพวกเขาพี่น้องเขาสอ พี่น้องก็สอนแหละ พี่น้องเขาสอหมดเลย หนาขึ้นกัน นี่เข้ามานี่ เร็ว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  เขากล้องเขากล้องเขากล้องเร็วเร็วมามา มาทุกคน
อืม
เป็นดาราเลยขายมันไม่ได้ตังค์
ซื้อยื่นใหม่ ไม่ยื่นใหม่นะ
เออได้ได้ได้ครับได้ได้ได้
ตัวแทนก็ถือไป เอาเยืนให้น้ำยืนให้น้ำ
เออ
ต้องรับตรงนี้ด้วยสิ
เออนี่แหละครับผม เออ
ทางจังหวัดไม่ได้อนุมัติให้เข้าโครงการ
อืม เพราะว่า
นี่คือที่มาแจ้งความไปนี่หกสิบรายนะครับ
ไม่เป็นหลักฐานเฉยๆเพราะเกษตรกรก็กลัว
ครับจากการ สำรวจจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่าลานมันรายนี้ไม่ได้ร่วมโครงการนะครับ เป็นเป็น เป็นลานมันที่เคยขอเข้าร่วมโครงการกับจังหวัดนครราชสีมาแต่เห็นว่า ทางจังหวัดไม่ไม่ไม่อนุมัติให้ร่วมโครงการนะครับ แล้วเกษตรกรก็นำมันไปไปขายนะครับเท่าเท่าที่ทราบในเบื้องต้นนะไปขาย แล้วก็ไม่ได้รับเงินนะครับ ซึ่งซึ่งทางทางผมกำลังจะออกไปตรวจสอบรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่า ว่าเป็นยังไงนะครับมีการหลอกลวงกันหรือเปล่านะครับ
อืม
แต่เท่าที่ทราบก็คือเกษตรกรได้ไปแจ้งความไว้ที่ที่โรงพักอำเภอเสิงสาง
ค่ะ
จังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับ
อืม เราจะมีแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อที่จะให้ได้รับเงินจากลานมันตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับก็คงจะไปไปดูข้อมูลก่อนนะครับแล้วจะถ้าถ้าเป็นไปได้ถ้าถ้าถ้าพบกับผู้ประกอบการรายนี้เราก็จะไปคุยไปไปทำความเข้าใจว่า ถ้าเป็นการซื้อขายโดยปกติก็ควรจะจ่ายเขาซะนะฮะก็ มันจะได้เกษตรกรก็จะได้รับเงินนะฮะ ก็ไม่ควรจะหน่วงเหนี่ยวหรือทำหรืออะไรทำนองนี้นะครับก็อยากให้จบๆกันไปนะฮะ ส่วนจะเป็นการแอบอ้างว่าเป็นการรับจำนำหรือไม่อันนี้ผมผมยังไม่แน่ใจนะฮะต้องต้องไปดูข้อมูลก่อนนะครับเพราะว่า ลานมันนี้ไม่ไม่ได้ร่วมโครงการนะครับ